สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่กู่พระโกนานะครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมาดูกู่พระโกนาแล้วก็มาดูลิงนะครับนี่ครับ ลิงเยอะมากนะครับที่นี่ที่กู่พระโกนานะครับเป็นกู่โบราณนี่ครับมันตัดหน้ามาเลยมีลูกด้วยนะครับไหนดูสิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะดูก่อนเดี๋ยวมาดูลูกลิงนี่นี่นี่เห็นไหมครับคุณผู้ชม นี่นี่นี่เห็นไหมลูก ลิงตัวเล็กๆเลยนะครับโอ้โหมันอุ้มลูกมันมาเดี๋ยว ดูก่อนโอ้น่าสงสารว่ะ นี่นี่ ดูลูกลิงเนี่ยโอ้โหนี่นี่ไหนดูสิ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันครับ ที่นี่คือกู่พระโกนานะครับ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็จะมี ลิงนะครับมันมารออาหารอู้เยอะมากครับคุณผู้ชมครับต้องขับรถช้าๆแล้วก็เบาๆนะครับเดี๋ยวมันจะทับลิงครับนี่เยอะเลยครับ นี่ครับเยอะมากครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหดูครับนี่เยอะเลยครับ เขาก็มาดูลิงกันนะครับเยอะทีเดียวที่กู่ พระโกนาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหลิงเยอะมากครับนี่ครับ นี่ลิงเยอะมาก
ผู้เฒ่ายังบ่กล้าลง
ข้างหน้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านโน้นก็จะเป็นกู่พระโกนานะครับ เป็นปราสาทโบราณนะครับกู่พระโกนานะครับข้างหน้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านนู้นนะครับกู่พระโกนา นี่ครับบริเวณนี้ก็ลิงเยอะเลยครับ ที่นี่คือกู่พระโกนาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ตั้งอยู่ที่บ้านกู่พระโกนานี่แหละครับไปครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนรถไปเรื่อยๆนะครับดูมันไม่กลัวรถเลยครับคุณผู้ชมครับดู ดูหลบนะคะ ไม่รู้หลบหรือยัง หลบหรือยัง
โอ้ยตียาเลยเอา
เอา เดี๋ยวผมจะไปต่อนะครับพาทุกท่านไปดู ขับรถไปดูต่อลิงนะครับลิงแล้วก็กู่พระโกนาซึ่ง เยอะมากนะครับ ด้านหน้านะครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับกู่พระโกนานะครับ ซึ่งสวยงามนะครับเป็นกู่โบราณนะครับหรือว่าปราสาทโบราณนั่นเอง นี่คือวัดกู่พระโกนานะครับอำเภอ สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมจะจอดรถตรงนี้แล้วก็ ถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับบรรยากาศของกู่พระโกนานะครับเดี๋ยวผมซูมมาให้ดูครับ นี่ครับนี่กู่พระโกนาก็จะ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ กู่พระโกนานะครับ นี่นะครับกู่พระโกนาเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับที่นี่คือ กู่พระโกนานะครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ